วันนี้จะไปสกายวอล์คเชียงคานฮะ เสร็จแล้วชมสกายวอล์คเสร็จก็จะปั่นเลาะ211กลับไปหากางเต็นท์นอนที่เชียงคานฮะคืนแรกเราก็วางแผนคร่าวๆประมาณนี้ ตอนนี้เรามาถึงที่สกายวอล์คบ้านท่าดีหมีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเที่ยวชมวิวกัน เอา อ๋อจุดนี้จุดที่เราจะขึ้นไปฮะ โอเค ไปกันดีกว่าไป โอเคตอนนี้เรา นั่งรถกระบะนะครับคนละ60 บาทขึ้นไปที่จุดชมวิวสกายวอล์คท่าดีหมีนะฮะ เพราะว่าปั่นมาเองคงไม่ไหวดูระยะทางแล้วกับความชันคงขึ้นมาไม่ได้ ตอนนี้ผมกำลังเดินมาที่สกายวอล์คเชียงคานนะครับผม ด้านซ้ายก็จะเป็นแขวงชัยบุรีนะฮะ
ไม่ใช่ของเราน่าจะฝั่ง
นี่ชัยบุรีนี่
มันน่าจะแม่น้ำเหืองตัวเนี้ยกั้นลาวไปฝั่งนี้ไปเลย
เหรอ แล้วข้างหลังนั้นแม่น้ำอะไรอ่ะ
เนี่ยแม่น้ำโขงแม่น้ำโขงจะใหญ่
เหรอ มันกั้นอะไรเขาบอกฝั่งนั้นเป็นแขวงเวียงจันทน์ใช่ไหม
ตรงนี้ไปคือมันไหลไปถึงเวียงจันทน์เลย
เหรอที่เราจะเห็นในโฟกาวเป็น กระจกเนี่ยนะฮะตรงนั้นก็เป็นแม่น้ำโขง ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นแขวงเวียงจันทน์นะฮะ ครับ กระจกก็แข็งแรงในระดับหนึ่งครับผมว่าน่าจะแข็งแรงเลยล่ะเพราะว่าน้ำหนักผมเยอะผมก็เดินได้ ครับ ปีนี้น้ำเยอะนะฮะ <laughs> เดินรู้สึกเสียวๆไงก็ไม่รู้อะ ว่าจะไม่เสียวก็เสียวอะ เพราะมันเป็นกระจกด้านล่าง มันคงแข็งแรงดีนะฮะแต่ว่าเราความรู้สึกเรากลัวสกายวอล์คเชียงคานกว้างกว่าสกายวอล์คที่ ผมจำไม่ได้ที่วัดอะไรนะตรงอำเภอสังคมอะ วัดผาตากเสื้อ วัดผาตากเสื้อจะเล็กกว่านี้ประมาณ 2-3 เท่าฮะ เสียวอะ